อันนี้มาเข้าครัว โอ้มาเข้าสวน <laughs> หลงหลงความเว้าแล้วมาเข้าสวนผักเฮา สวนผักบักแตง บักทั่ว ทั่วหลังบ้านอีกสวนหนึ่งอีก นี่คือลูกบักแตง ลูกบักแตง ที่ลูกสาวปลูกไว้ให้คือกันแล้วนี่ก็ได้ ช่วงโควิด เขาเลยปลูกไว้ให้กิน ออกลูก ออกลูกออกหมากหลายแล้วนี่ ที่ได้กินกัน นี่ก็อีกหมากหนึ่ง เขาปลูกไว้ให้กินเนาะ หลายอยู่ ออกหมากออกลูกออกหมากออกผลหลายอยู่ เนี่ย ว่าท่านได้เก็บ เดี๋ยวจะเก็บกัน แรงจะได้เก็บกัน กำลังเป็นหมาก ผลกับบักทั่วฟักยาว สวนนี่ก็มี ถั่วบักแตงคือกัน เพราะว่าเขาเฮ็ดกันหลายหม่อง เฮ็ดสวนครัวหลังบ้าน มีอยู่สองสวน สวนนี่ก็เป็นสวนบักแตงกับสวนผัก อย่าตาลายเด้อ มือยายก็บ่ เก่งละ ผักของเฮา อันนี้หอมป้อม หอมป้อมบ้านเฮา อันนี้ก็สลัด สลัดใบซอยใบน้อย ได้เก็บกินกัน อันนี้ก็อีกนานหนึ่ง ต้นแมงลักแน่ สลัดน้ำแน่ นี่ผักกาดกระจ้อนบ้านเฮาผักกาดส้มดอก กาดส้มดอกผักกาดกระจ้อน นี่ก็คะน้า ของกินบ้านเฮา อันนี้ก็บักเขือเทศเขือเลนกำลังออกดอก มีแต่ฝีมือของเขาปลูกไว้ให้แต่กำลังออกดอกออกผล กำลังแล้ว ดอกบานแล้ว อันนี้ก็บักทั่วฟักยาวคือกันนี่ เขาปลูกไว้ให้ มีสุอย่าง ได้กินกัน ถั่วฝักยาว บักแตง กัวแตงบ่กัวมีหมด ระยะนี้ ผักพอได้กินได้อยาก พอได้อยู่ได้กินได้ นั่นแล้วนำบ้านเฮาบ่ได้ซื้อกินดอก หมากน้อยหลายได้กินกันแล้ว บักแตง นี่แหละบักแตง ปลอดสารพิษ เฮาปลูกกินเอง บ่ได้ใส่สารเคมีอิหยังทั้งสิ้น หอมป้อมเฮาคือกัน อย่าตาลายเด้อ มีหมดแนวกินแนวอยาก ม่วงหลังบ้านเฮา เก็บไปบวมแล้ว ได้เฮ็ดข้าวเหนียวบักม่วงกินกันแล้ว แต่ละลูก ดกดก หลังบ้าน ม่วงหลังบ้าน นี่ก็บักนาว บักนาวน้อยบ้านเฮา บักนาว อันนี้ก็บักพริก ครัวหลังบ้าน ย่อมย่อมน้อยๆ บักนาวน้อยบ้านเฮาเด้อนี่บ่แม่นบักนาวเกษตร บักนาวแป้น บักนาวบ้านเฮา บักนาวน้อย หมากเขากระดกอยู่ ลูกสาวละปลูกไว้ให้นี่ก็ได้ เอาเบี้ยมาปลูกแต่น้อยๆได้ผลผลิตแล้ว ได้กินหลายปีแล้ว เขาปลูกไว้ให้กิน อันนี้ก็ฟักทองหลังบ้านเฮาอีก หม่องหนึ่งอีกนี่คนละหม่อง มีสองหม่อง นี่หมากของเขา งามกำลังเป็นลูกน้อย เต็มอยู่พุ่น เขาไปถ่ายใกล้บ่ได้ กำลังออกลูก มือกล้องจำเป็นเด้อนี่เด้อ อย่าตาลายเด้อ แม่ก็บ่แม่นเซียนมือกล้อง มันเตี้ยนถ่ายรูป เฮ็ดข้าวเหนียวบักม่วงกัน เอาไปบ่มแล้ว เก็บไปบ่มแล้ว สุกแล้วเขาจะเอา มาให้เบิ่ง ตอนนี้บ่มแล้ว เข้าใน ถุงแล้ว นี่ก็ตะไคร้หลังบ้านเฮานี่ บ่เอิดมีแต่แนวกิน อันนี้ก็ต้นราสเบอร์รี่ ต้นมะม่อน ต้นมะพร้าว นี่ก็หมากฟักทอง กำลังจับหมากแล้ว หมากของเขากำลังสิใหญ่ กำลังสิออกลูก ถั่วฝักยาว ต้นมะละกอผสมผสาน ผักสวนครัวผสมผสาน ถั่วก็ได้ กำลังสิออกดอกออกลูก ออกดอกออกผลให้กิน ดอกเขาก็กำลังสิบานอีก กำลังเป็นลูกน้อย กำลังสิ ออกดอกออกผล ฟักทองก็กำลังออกลูก นี่ก็อีกลูกหนึ่ง ฟักทองก็ได้ นี่ลูกของเขา หลายหน่วยแล้วเนาะ ผักสวนครัวหลังบ้าน กำลังเป็นหมาก อันนี้ก็บักฮุ่ง ฮุ่งลูกสาวปลูกไว้ให้ ฮุ่งเขา ได้ออกลูกออกหมากออกผลให้บักพริก มะละกอ เขาปลูกไว้ให้หลายต้นอยู่ ฝนตกลงมาก็จะได้กินกันนี่กำลังจะออกดอกนี่ กำลังจะออกดอกออกผล หลายต้นกันอยู่ อันนี้น้ำอันนี้เขาก็เฮ็ดไว้ให้นี่ เขา ผสมไว้ให้ ไว้ให้แม่เฮ็ด ไว้ทะลด ชมสวนหลังบ้านเฮา มีหลายอย่าง ช่วงโควิดนี่ คือสิบ่อดตายดอก มีผักมีหมี่กินอยู่ บ่ได้ออกนอกบ้าน ไปหาซื้อผักดอก ปลูกกินเองเลย ถั่วฝักยาว นี่ล่ะฝีมือของลูกสาว ปลูกไว้ให้ ให้แม่ดูแล ไว้กิน บ่ให้ออกนอกบ้าน